สวัสดีครับเจอกันกับเป็น EP นะครับกับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับวันนี้ก็หลังจากที่รีวิวเทียบปืนทั้ง 3 รุ่นไปแล้วนะครับ ของ TAURUS 85s นะครับตัวนี้อันนี้ปืนปลอดภัยนะครับเก็บปืนเรียบร้อยนะ TAURUS 85s นะครับตัวนี้ ปืนลำกล้อง 2 นิ้วนะครับแล้วก็ ตัว Smith M60 นะครับ Smith M60 ตัวนี้เนาะ2 นิ้วแล้วก็ Smith M60 3 นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวนี่นะครับ RUGER SP101 นะครับนี่วันนี้จะมาลองยิงเทียบกันดู3ตัวนะครับเดี๋ยวนี้จะมีช่องอาจารย์หว่องนะครับมาร่วมถ่ายด้วยนะครับก็คือเป็นช่องหลักของช่องอาจารย์หว่องนะครับดูคลิปหลักๆเชิญช่องอาจารย์หว่องเลยนะครับผมก็มาแจมด้วยนะครับในการยิงเนาะทดสอบกัน วันนี้ก็มายิงดูการใช้งานดูการทดสอบกลุ่มนะครับว่าเป็นยังไงก็ในระยะป้องกันตัวนะครับระยะ7หลานะครับ โอเคเดี๋ยวยังไงนะครับผมจะทำการยิงทดสอบเลยนะครับเพราะว่า detail เนี่ยท่านใดที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็อาจจะกลับไปดูใน detail ตัวที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับคลิปล่าสุดนะครับโอเคครับพร้อมแล้วไปยิงด้วยกันเลยครับ โอเคครับต่อไปผมก็จะทำการยิงเจ้าตัว TAURUS 85s นะครับครั้งแรก เดี๋ยวจะยิงแบบ double นะครับทดสอบความแม่นยำนะครับใช้งานจริงๆเลยอาจจะช้านิดนึงนะเดี๋ยวจะลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ double ครั้งแรกโอเคพร้อมแล้วมา
แล้วอะไรโทษ โอ้ หวานเหมือนกันเลย ใช่ อยากได้ตัวนี้ไม่รู้
โอเคยิงจบนะครับ ไปดูเป้ากันดีกว่า ว่า double เป็นยังไง double ก็มี12ลูกนะครับแล้วก็3นัดนี่ออกมาฝั่งนี้นะโอเค อาจจะยังจับจังหวะไกลไม่ได้ครับเดี๋ยวมาลองดูอีกทีดูซิงเกิลดีกว่าครับ จบนะครับ ไปดูเป้ากัน โอเค ก็ดีนะ อยู่10ไป3นัดแล้วก็หลุดมา2นัดครับ นะครับอยู่10ไป3นัดแล้วก็หลุดมา2นัด นะอันนี้ก็ เล็งไม่ดีเองนะครับ2นัดนี่เล็งไม่ดีเองเลยจริงก็น่าจะกระจุกอยู่กลุ่มเดียว ยอดเยี่ยมครับขอบคุณครับ
ต่อไปนะครับให้พ่อบ้านหนวดน้องเสนะครับทดสอบ RUGER SP101 หล่อๆนะครับปืนก็หล่อคนยิงก็หล่อนะดูกลุ่มกระสุนนะครับยิงปานีตแม่นยำนะครับ ระยะประมาณ 7-8 เมตรนะครับผู้ยิงพร้อมนะ พร้อมแล้วเริ่มยิง
โอเค อยู่
ยิงจบนะครับโอเคปืนปลอดภัย มาดูกลุ่มกระสุนนะครับ นี่ต้องอย่างนี้
สูงไปหน่อยครับ แต่ว่ายกมาก็น่าจะเต็ม
โอเคครับยอดเยี่ยมครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ ยาวมาก โอ้ไกลน้องลึกมาก โอ้โห ชัดเจนครับว่าไกลเล็กมากจริง
ไก่
ใช่ใช่ครับ
มาอยู่นี่
เอ้าโอเค หลังจากที่ลองยิงไปเพราะว่าอย่างที่ผมได้แนะในคลิปก่อนนะครับเพราะว่าไกเขาลึกมากฉะนั้นการยิงเนี่ยอาจจะประสบปัญหาได้นะครับตัวนี้ ต้องฝึกฝนนิดนึงครับเพราะผมก็เป็นคนที่มารีวิวเอาความรู้สึกแรกนะครับ ได้ไปก็ต้องไปฝึกฝนหน่อยก็ยังอยู่ในกลุ่มคนนะครับถือว่าใช้ได้เลย นะครับขอบคุณครับ
ต่อไปนะครับพ่อบ้านหน้าหนวดทดสอบกลุ่มกระสุนนะครับกับตัว Smith & Wesson M60 ลำกล้อง2นิ้ว จำนวน5นัดนะครับ ลองดูครับผู้ยิงพร้อมแล้วเริ่มยิง
โอ้โห
ปัญหาเดียวกันนะครับก็คือโครงเนี่ยเป็นสแตนเลสนะครับมันแยงตา
แทบจะเล็งไม่ได้เลย
ครับเล็งยากมากฮะปัญหาก็คือ ตัวโครงปืนนะครับตอนนี้ สุดเป็นร่องบากนะเป็นร่องบากเฉยๆนะครับ ยิงจบ5นัดนะครับ
แต่ผมว่า
เป็นไงฮะ
มันแยงตาจริงครับมันมองยากมาก
มองยากเพราะว่าผมเจอเลย
ใช่ใช่
มันสะท้อน
คือโค้งตัวนี้มันโค้งเข้ามารับกับศูนย์พอดี
ใช่ครับเพราะนั้นก็จะทำให้การเล็งละเอียดเนี่ยยากมาก
อีกจุดหนึ่งคือเป็นข้อเสียอะไรก็ว่าได้เรื่องนกตัวนี้เขามีความยาวไปครับพอยาวไปปั๊บจังหวะที่เราง้างเนี่ยนกมันดันมาจิกมือพอดีถ้ายิง double ไม่มีปัญหาแต่ถ้าง้างซิงเกิลเข้ามาเนี่ยมันจะติดใช่ใช่ครับชัดเลยครับตรงนี้
ซิงเกิล จิก เพราะนั้นก็เป็นจุดหนึ่งของคนที่ใช้ตัวโมเดล60นะครับตัวนี้
ใช่ใช่ใช่ครับไปดูกลุ่มกันดีกว่าครับ
ครับผม
อันนี้เป็นเคลียร์นะครับ ถือว่าถ้าโหถ้าแดดไม่แยงเนี่ยน่าจะเข้าดีมากครับ
ใช่ครับ
ประมาณนี้เลย
ถือว่าดีมากฮะ ถือว่าดีทีเดียวนะครับแต่ปัญหาคือเรื่องของการเล็งละเอียดเนี่ยทำได้ยากมาก
อืม อาจจะขอสักเป้าหนึ่งครับลองดู
โอเคครับ
ไปหาที่หลบแดดก่อน
ต่อไปพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับทดสอบตัว Smith & Wesson M60 ลำกล้อง3นิ้วนะครับศูนย์หลังปรับได้ นะเมื่อสักครู่เนี่ยผมยิงน้องเสลงล่างขวา
ครับ
เดี๋ยวลองดูนะครับ พร้อมแล้ว เริ่มยิง ยิงจบนะครับเคลียร์ปืนเหมือนจะที่เดียวกัน
ใช่ครับ
ล่างขวาเหมือนกัน
แต่แตกต่างที่ศูนย์เล็งง่ายมาก
โอเคมา
ชอบศูนย์มากครับ
ครับ
อ๋อหลุดไปหนึ่งนัด
โอ้กลุ่มโอ้โหซ้อนดีมากเลยฮะ
ซ้อนไปโอ้อยู่นี่สี่นัด
สีเลยนะครับโอ้โห
กลุ่มนิ้วเดียว อันนี้หลุดไปหนึ่งนัดได้นัดสุดท้าย
เก่งมากนะครับผู้ยิงเก่งมากขอบคุณมากครับผม
อ๋อลองยิงเร็วสักทีหนึ่ง
ต่อไปยิงแบบ double action นะครับ
ครับผม
เห็นศูนย์เดินไกลเร็วๆ พร้อมนะครับ พร้อมแล้วเริ่มยิง ยิงจบนะครับเคลียร์ปืนปืนปลอดภัย
ครับผม
ไป
ผมว่าโอเคนะ
ดูนะครับในการใช้งาน
ได้
โอเค
รู้กันว่าศูนย์ตัวนี้มันต่ำใช่ไหมก็ต่ำประมาณนี้ถ้ายกขึ้นมาก็จะประมาณนี้ยังอยู่ในจานอยู่ครับอยู่ในจาน
ก็ถือว่าสบายๆนะครับ
ใช่ใช่ครับโอ้ชอบมากครับตัวนี้ดีจังเลย
ขอบคุณมากครับ ครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับผมโอเคครับหลังจากที่ยิงจบไปแล้วนะครับได้เห็น การใช้งานต่างๆนะครับในแต่ละตัวนะครับ ก็จริงๆลูกโม่กลุ่มนี้นะครับลูกโม่2นิ้วก็เป็นลูกโม่ป้องกันตัวในระยะประชิดนะครับ เอาหลักๆคือไม่ต้องเล็งนะครับยกขึ้นมาแล้วก็สามารถยิงได้เลยนะครับไม่ต้องดูกลุ่มดูอะไรหรอกแต่ว่าวันนี้เพื่อทดสอบประสิทธิภาพก็มาลองให้ดูนะครับ อย่างเจ้าตัว TAURUS 85s นะครับตัวนี้ ความรู้สึก feel ก็คือไกลดีไกลเฉียบนะครับไกลนุ่มนุ่มดีนะครับแล้วก็พกพาสะดวกนะครับการเล็งง่ายนะครับเพราะว่าศูนย์หน้าชัดเจนมากนะครับตัวนี้ นะไกลค่อนข้างที่จะดีนะครับ ทั้ง Single Action และ Double Action นะครับตัวนี้ใช้ได้เลย ต่อมาตัว Smith M60 นะครับ2นิ้วไกลดีมากตรงนี้ไกลดีมาก แต่ข้อเสียของเขาคือศูนย์หน้าที่เตี้ยเล็กนะครับแล้วก็ศูนย์หลังที่เตี้ยเล็กและจะมีมุมตรงนี้ครับมุมตรงนี้ที่ทำองศากับแดดนะครับ เวลายิงตอนกลางวันนะครับจะมีปัญหานิดนึงนะครับ เพราะว่าเจอแสงสะท้อนตรงนี้นะครับและ อีกอย่างนึงครับนกสับค่อนข้างที่ยาวตัวนี้อาจจะทำให้จิก เนื้อข้างหลังได้นะครับตรงนี้เนาะ นะ แล้วก็ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับแต่ตัวนี้ผมชอบเลย Smith M60 3 นิ้วนะครับศูนย์หน้าศูนย์หลังดีมากนะครับเล็งได้ดีมากเลยแล้วก็ชอบครับตัวนี้ชอบเป็นการส่วนตัว M60 3 นิ้วนะครับไกลก็คือไกลสมิธลื่นๆเลยครับลื่นๆคล่องๆเลยสวยครับตัวนี้ชอบมากครับ ตัวสุดท้ายก็คือตัวนี้ คือ RUGER SP101 ผมอยากบอกว่าไกซิงเกิลเขาดีมากแล้วก็ยิงกลุ่มออกมาได้ดีมากนะครับแทบจะดีที่สุดในของวันนะครับที่ยิงมาตัวนี้นะครับ แต่ นะครับศูนย์ก็ดีมากครับศูนย์หน้าศูนย์หลังเล็งดีมากข้อเสียอย่างเดียวของเขาคือเวลายิง double ไกจะลึกนะครับไกลึกมากถ้าเราเหนียวอย่างนี้ นะครับ ส่วนใหญ่จะลั่นยากมากครับนี่กลับไปดูตอนยิงนะครับเพราะว่าตอนยิงเนี่ยผมดึงมาสุดแล้วแต่ว่ายังไม่ลั่นเลยเพราะว่าความลึกของเขานะตัวนี้อาจจะเป็นข้อเสียได้นะครับก็มาเปรียบเทียบให้ดูท้ายที่สุดแล้วอยู่ที่การฝึกฝนและการใช้งานของเรานะครับว่าเราจะนำปืนทุกกระบอกเนี่ยมาใช้งานให้เข้ากับตัวเราได้ขนาดไหนครับเพราะว่าผมมองว่าทั้ง4ตัวนี้ดีหมดเลยนะครับชอบหมดนะครับ ท้ายที่สุดก็อยู่ที่ตัวเราแล้วว่าเข้ากับมือเราหรือเปล่าเข้ากับตาเราหรือเปล่านะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องฝากไว้ตรงนี้ครับไว้เจอกันใหม่ในพี่หน้าครับสวัสดีครับ